สวัสดีครับ ผมนายจ่อยพาจรครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยวหาดแสนตอครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับโอ้ยพุ่นน่ะจะแม่นชิลคัก รอบๆนั่งกินในน้ำเลย <laughs> เห็นบรรยากาศแล้วเป็นจั่งใดครับ แบบชิลๆอีหลีนี่ครับ เออ มีความสุขพักผ่อนครับ เล่นน้ำกันแบบสนุกสนานเลยนะครับ กินไปนะครับแช่น้ำไปเลย <laughs> บรรยากาศนี่โอ้นะครับ หลายคนมากก็ประทับใจครับ บอกได้เลยว่าเออต้องมาอีกปีหน้านะครับ เล่นเด็กน้อยก็เล่นห่วงยาง ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ครับ แต่ว่าก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนำนะครับ นะครับหลายๆคนเลยครับ มีร้านอาหารกินกันแบบสบายอ้าวมีสาวน้อยนะครับย่างชมหาดทรายนะครับ มี บานาน่าโบ๊ทมีเจ็ตสกีนะครับ แบบ พัทยาเลยนะครับเขาเอิ้นว่าพัทยาน้อยนะครับ บรรยากาศนี่โอ้ยเย็นสบายสดชื่นดีอีหลีครับ ก็ผู้ใดว่างก็แวะมาเที่ยวเด้อครับ หาดแสนตอครับ หาดแสนตอครับเขื่อนสิรินธรเฮานี่ครับ พุ่นน่ะนะครับ บรรยากาศนี่ว่าแม่นอยู่ในพัทยาเลยครับ สุดยอดอีหลีหาดทราย กว้างยาวครับ สุดยอดเลยครับ มีหนุ่มน้อยมาเดินแบบให้เบิ่งพร้อมเด้ครับนี่ นะครับ โอ้โห หน้าตาดีคือผู้ใดวะ <laughs> โอ้ เบิ่งบ่ทันบ่ครับ เดี๋ยวผมเดินให้เบิ่งใหม่อีกเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ เออ ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อเหมือนใครครับ เห็นบรรยากาศแล้วเป็นจั่งใดครับ เรือบานาน่าโบ๊ทก็มีครับ มีเกาะกลางน้ำพร้อมเด้ครับ ผู้ใดอยากไปเขาก็มีแพนะครับ ก็ให้มีผู้ปกครองนำเด้อครับนะครับคอยดูแลบุตรหลานของเรานะครับนะฮะต้องมีผู้ใหญ่ผู้ปกครองด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มีโอกาสก็แวะมาเที่ยวด้วยครับ พ้อกับผมใหม่นายจ่อยพาจรในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ